เรื่องราวเริ่มต้นที่อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เด็กหนุ่มสามคนได้แก่ เปียก เผ่า และสมอ เติบโตมาด้วยกันและฝึกฝนมวยไชยา ภายใต้การสอนของเทวะ พ่อของเผ่า และกร่างศึก พี่ชายของเผ่า ซึ่งเป็นนักมวยไชยาชื่อดัง หลังจากกร่างศึกถูกกล่าวหาว่าล้มมวยและฆ่าตัวตาย เทวะจึงบวชเป็นพระ เปียกและเผ่าตัดสินใจเดินทางไปกรุงเทพ พร้อมกับสมอและสีไพ พยาบาลที่มั่นหมายกับเปียก แต่เผ่าแอบรักเธออยู่เงียบๆ ในกรุงเทพ เปียกกลายเป็นนักมวยที่ดุดันและประสบความสำเร็จ แต่ความร้อนแรงของเขาก็ทำให้พ่ายแพ้ และต้องเลิกชกมวย เขาหันไปสู่โลกใต้ดิน เข้าร่วมการต่อสู้แบบไม่มีอาวุธ และทำงานให้กับแก๊งอาชญากรรม โดยมีสมอเป็นผู้ช่วย เปียกยังมีความสัมพันธ์กับวัน นักเต้นในบาร์ ทำให้สีไพเสียใจ และหันไปหาความอบอุ่นจากเผ่า ทั้งสองเริ่มใช้ชีวิตร่วมกัน เผ่ายังคงฝึกฝนมวยไชยา และไต่เต้าขึ้นสู่เวทีใหญ่ เขาได้รับโอกาสชกกับไดมอนด์ ซัลลิเวน นักมวยฝรั่งที่ใช้สารกระตุ้น ในการชกครั้งแรก เผ่าพ่ายแพ้อย่างยับเยิน ในขณะเดียวกัน เปียกและสมอได้รับคำสั่งจากหัวหน้าแก๊งให้สังหารเผ่า แต่เปียกยิงเผ่าเพียงให้บาดเจ็บเล็กน้อย ทำให้เขาถูกจับเข้าคุก สมอช่วยเปียกหลบหนีจากการคุมขัง และทั้งสองพยายามหยุดยั้งการลอบสังหารเผ่า สมอเสียสละชีวิตด้วยการระเบิดตัวเอง เพื่อกำจัดแก๊งอาชญากรรม เปียกบุกเข้าไปในสนามมวยราชดำเนิน ขณะที่เผ่ากำลังชกกับไดมอนด์อีกครั้ง แม้จะถูกทำร้ายอย่างหนัก แต่เผ่าก็สามารถเอาชนะได้ด้วยท่ามวยไชยา ที่เคยฝึกฝนร่วมกับเพื่อนๆ หลังจากชัยชนะ เปียกพยายามฆ่าหัวหน้าแก๊ง แต่ถูกตำรวจยิงเสียชีวิต เขาเสียชีวิตในอ้อมแขนของเผ่าและสีไพ ภาพยนตร์จบลงด้วยเผ่า สีไพ และลูกสาวของเธอ เดินทางกลับไชยา และโปรยอัฐิของเปียกลงทะเล